สวัสดีอีกรอบครับวันนี้มีเมนูเด็ดมานำเสนออีกแล้วครับ ไปเบิ่งกันครับ เมนูเด็ดเฮามื้อนี้ครับ คั่วหนูใส่หน่อไม้ส้มครับ หนูได้มาสดๆมื้อเช้านี้ครับ ครับ ประมาณนี้ครับไปเบิ่งขั้นตอนกันเลยครับ กระเทียม คั่วหนูใส่น้ำมันเปล่า ใส่กระเทียมครับ ดับคาวครับ ใส่เนื้อหนู ตอนแรกของเรา ตอนแรกครับผม คั่ว คั่วเพื่อให้ กลิ่นคาวในตัวหนูออกครับ คั่วประมาณนี้ครับคั่วให้สุกเลยเด้อครับ ครับ คั่วสุกแล้ว สุกประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวครับ ขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับขั้นตอนต่อไปครับ ผัดพริกแกงครับ พริกแกงแม่บ้านเฮ็ดให้ครับ เผ็ด ใส่หนูที่เตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปเลยครับ คั่วให้เข้ากันเลยครับ คั่ว เข้ากัน ประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่หน่อไม้ส้ม ล้างไว้เตรียมไว้แล้วครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเบิด คั่วครับ คั่วให้เข้ากันเลย คั่ว คั่วให้หน่อไม้ส้มสุกแล้วครับ เรียบร้อยครับขั้นตอนสุดท้าย ใส่ใบกะเพรา เพิ่มความเผ็ดร้อน แซ่บ ใบกะเพรายุบพร้อมเสิร์ฟครับ กินข้าวเช้านำกันเด้อครับพี่น้องเอ้ย พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องผม